หลังจากบรรยากาศฝนตกค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่แดดออกค่ะ ซักผ้าเมื่อวานบ่แห้ง มื้อนี้ก็สิได้รับแสงแดดเต็มที่แล้วเนาะผ้าบัดนี้ สิได้บ่เหม็นอับเนาะค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนเด้อ เอาบรรยากาศนก เอาบรรยากาศอันดีๆมาฝาก เห็นบ่ ธรรมชาติบ้านนอกเรา เสียงนกระจิบระจับ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจหลังจากเฮ็ดกับข้าวแล้ว ก่อนข้อยสิเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้ลูกข้อย สิได้รีดผ้าลูกไว้ สามคน สิบห้าชุด เตรียมไว้ให้ลูกเปิดเรียนพรุ่งนี้ค่ะ อากาศดีแท้มื้อนี้ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว เฮ็ดงานบ้านแล้ว มานั่งพักผ่อนหย่อนใจก็สิหลับเดะบัดนี้อากาศเย็นเย็น บ่อบอ้าวเลยวันนี้ เสียงนก